คับบิคัลูมาอวอีกม่งเลนี่ส่วนเ ABCD E I D s o p Stop ABCD I y E I t s e e b o d y p น a กเรียนเอาใหม่นะมาเอาใหม่พูดตามทิเชอร์พูดตามทิเชอร์ล้วพูดตามทิเชอร์ล้าอ่ะอ่ะหนึงสองสา โอ๊ยจุดเชิญเอหน่อยอ่ะหนึ่งสองสามขอแม่หน่อยเออเออเอ B บีบีซีซีดีดีอีเอ